ยังอยู่กับการเมืองแต่คราวนี้ไปดูแฟลชม็อบกันสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ อื้อหือ เข้มแข็ง แฟลชม็อบ
เข้มแข็งเหรอ
ก็เห็นกระจายกันไปทั่วทุกทิศทาง อืม
สิ่งที่น่ามองมากกว่านะก็คือจะม็อบชนม็อบไหมขณะนี้ขณะที่แฟลชม็อบก็ลามไปเรื่อย
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งกลุ่มเราเรียกกันว่ากลุ่มกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็แล้วกันเรียกขวาจัดไปเดี๋ยวก็จะเคืองกันดิ
ค่ะ
เป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็แล้วกันอีกฝั่งหนึ่งหรือหรือ เสรีอนุรักษ์อะไรก็แล้วแต่จะเรียกกันนะก็ก็เริ่มปรากฏตัวก็เริ่มจะจัดม็อบมายันแฟลชม็อบเหมือนกันก็น่าเป็นห่วง
ค่ะ อืม
เอากันอย่างนี้เช้าวันนี้กลมๆคือ สิบโมงเช้า
ค่ะ
แฟลชม็อบเขาจะไปปรากฏตัวที่หน้ารัฐสภา
เกียรติกายรัฐสภาแห่งใหม่
ไปกันเที่ยวนี้ภายไปภายใต้แคมเปญที่ใช้ชื่อว่าไม่แก้ไขเขียนใหม่เท่านั้น
ค่ะ ชู
หมายถึง
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละค่ะ ต้องตั้งสสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ไม่ใช่แก้เฉพาะบางมาตรา อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่กลุ่มแฟลชม็อบเขาครีเอทีฟเขาเก่งนะ
อืม
เขาไปเที่ยวนี้คือคือแต่ละครั้งที่เขาไปจัดอีเวนท์ที่นั่นที่เนี่ยเขาก็จะมีเขาก็จะมีอีเวนต์เขาเขาก็จะคิดแคมเปญและและและเชื่อแคมเปญเขานี่สุดยอดเลย
เขาจะมีคำ ใช่ อืม
อย่างเช่นเมื่อ
ครั้งนี้
เมื่อปักธงเรื่องต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เขาก็คิดแคมเปญไม่แก้ไขเขียนใหม่เท่านั้นหมายความว่าแก้รายมาตราไม่เอาตั้งสสรขึ้นมาย้ำกันทั้งฉบับเลย
เขียนใหม่เท่านั้น ไม่เอาเลย ใช่ค่ะ ร่างใหม่ว่างั้นเถอะ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เขาจึงใช้แคมเปญนี้เป็นเป็นประเด็นในการเคลื่อนผู้คนไปที่รัฐสภาเช้าวันนี้
เคลื่อนไหว สิบโมงเช้ามีนัดหมายกันอืม
กิจกรรมเขาก็เยอะนะเริ่มจาก
ค่ะ
สิบโมงสิบนาทีถึง สิบโมงยี่สิบนาทีจะมีการเปิดประเด็นการยื่นร่างพรบประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
สิบโมงยี่สิบนาทีถึง สิบโมงยี่สิบห้านาที
แสดงละครเงียบล้อการเมืองโดยวสุวรยางกูลและคณะ อืม
สิบโมงยี่สิบห้าถึง สิบโมงสามสิบห้า
เป็นการแสดงฉ่อยล้อการเมืองโดยพริชชีวารักษ์กลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย
สิบโมงสามสิบห้าถึง สิบโมงสี่สิบห้า
เป็นการแสดงดนตรีโดยกลุ่มเยาวชน
แล้วแล้วก็อื่นๆอีกมากมายกระทั่งถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบ
เขาจะมีการเผากงเต็กส่งรัฐธรรมนูญกลับไปให้ท่านไปใช้เอง
โอเคประมาณนั้น
อืม
แต่ในขณะเดียวกันนะ
โอ้เขาคิดเป็นอีเวนต์เลยเนาะอืม
อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มตีโต้เริ่มเคลื่อนแรง
ค่ะ
ชัดที่สุดเลยชัดที่สุดเลยก็คือพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็นบทบาทของพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์กลุ่มกปปส
ค่ะ
กลุ่มพรรครวมพลังประชาชาติไทย
รวมพลังประชาชาติไทย
ที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็นพลโทนันทเดชในบทบาทของพรรคการเมือง
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาบอกเขาออกแล้ว
ในบทบาทของทีมงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในโควต้าของพรรครวมพลังประชาชาติไทย
อืม
ในบทบาทนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ผ่านมา
แต่ครั้งนี้ต้องนับเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นบทบาทของพลโทนันทเดช ในอีกหนึ่งบทบาทที่ชัดเจนที่สุดนะนะเอากันอย่างนี้บทบาทดังว่านั้นแสดงผ่าน Facebook ย้อนกลับไปเมื่อเมื่อวานเมื่อวันซืนสิเมื่อวานนะเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนะ
ค่ะ ค่ะ
พลโทหรือหรือเมื่อวันซืนเนี่ยพลโทนันทเดชได้โพสต์ใน
อืม
Facebook
ค่ะ
โพสต์ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับ
ขอเชิญทุกอาชีพมากันเองออกตังเองแบบเดิมๆที่หน้ารัฐสภาแห่งใหม่ครับทำกิจกรรมสันติวิธีวันจันทร์ที่ สิบ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีแล้วก็มีเพจบอกรายละเอียดนะคะ บอกว่า สิบ สิงหาสองห้าหกสาม ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องและเยาวชนทุกท่าน ร่วมกันปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านแกนนำที่หมิ่นสถาบันชาติ และร่วมแสดงความรักต่อสถาบันกับบรรดาเหล่าเยาวชนอนาคตของชาติ ณ หน้ารัฐสภาเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีค่ะ
เห็นไหมฮะชัดเจนไหมฮะ
เวลาเดียวกันเลยสถานที่เดียวกันเนอะ
ชัดเจนไหมฮะ ก็ พลโทนันทเดชสมัยเคลื่อนกับกับกปปส
กปปส
ก็ก็เป็นบทบาทการเมืองนอกสภา
ค่ะ
หลังเลือกตั้ง ก็ไปทำงานการเมืองในสภาในพรรคการเมืองแต่ล่าสุดประกาศอย่างนี้เท่ากับกระโดดออกมา เคลื่อนการเมืองนอกสภาอีกครั้งและที่ชัดเจน ตรงนี้ครับในเวลาต่อมาพลโทนันทเดชก็ได้โพสต์ Facebook อีกครั้ง
เพื่อเคลียร์ตัวเองบอกว่าปัจจุบันผมได้ลาออกจากพรรครวมพลังประชาชาติไทยแล้ว แต่ตั้งใจว่าจะลาออกแบบเงียบๆ ดังนั้นการกระทำต่อไปของผมจึงไม่เกี่ยวข้องกับพรรครวมพลังประชาชาติไทยอีก เดี๋ยวพรรคเขาจะเสียหายครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ
พูดกันง่ายๆคือลาออกมาเพื่อนำม็อบ
ใช่แล้ว
ลาออกมาเพื่อนำม็อบในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็มีกลุ่มคน
อืม
ที่เรียกตัวเองว่าอะไรนะพันธมิตรประชาชนอาชีวะรักชาติสัตว์อะไรก็แล้วแต่
อืมค่ะ
แล้วก็จะมีกลุ่มอาชีวะช่วยชาติอะไรประมาณนั้นก็ก็ก็เคลื่อนเช่นกัน
ถูกค่ะ
ในที่สุดมันก็เรียงร้อยอยู่ในขบวนการของพลโทนันทเดช
อืม ถ้าไปจับต่อจิ๊กซอว์กันจะเห็นภาพชัด
ถูกไหมฮะ ตรงนี้ตรงนี้นี่เองมีคน เรียก พลโทนันทเดชว่ากระทิงแดงสองห้าหกสาม
อืม
หรือกระทิงแดงสองพันยี่สิบ
อ๋อ
ทำไมจึงเรียกดังนั้น
อ๋อปีนี้ปีนี้
ผมก็ ผมก็ถามนะทำไมจึงเรียก พลโทนันทเดชว่ากระทิงแดง
สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
อืม
เขาอธิบายให้ผมฟังดังนี้ครับอ้าวบอกว่าหมาแก่
ค่ะ
คนสิบสี่ตุลาไม่ใช่เหรอ
เออ
จำไม่ได้แล้วเหรอกระทิงแดงอ่ะกระทิงแดงมันเป็นชื่อของขบวนการขวาจัดสมัยสิบสี่ตุลา
อ๋อ ขบวนการขวาจัดอืม
สมัยหกตุลา จำได้ไหม
ทันใช่ไหมคุณดนัยอืม
ระหว่างสิบสี่ตุลาหนึ่งหกต่อเนื่องถึงหกตุลาหนึ่งเก้า
ค่ะ
ห้วงเวลานั้นมันได้เกิดขบวนการขวาจัด
แล้วเขาเรียกว่ากระทิงแดง
อย่างน้อยๆสองขบวนการ
ค่ะ
หมายถึงขบวนการที่เปิดหน้าเปิดตาขบวนการที่ไม่เปิดหน้าเปิดตาก็อีกเยอะ
ค่ะ
หนึ่งขบวนการนวพล
ณวพล
อีกหนึ่งขบวนการเรียกว่าขบวนการกระทิงแดง
อันนี้ได้ยินบ่อยนะอืม
นวพลจะเป็นฝ่ายฝ่ายบุญ
อ๋อแล้วกระทิงแดง
ออกมาเคลื่อนความคิดออกมาเคลื่อนความคิด
อ๋อ กระทิงแดงนี่บู๊ลุยแหลก
ส่วนขบวนการกระทิงแดงนี่เป็นฝ่ายโบ้
บู๊ลุยแหลก
ไล่ตีอย่างเดียว
อืม
ก็ไอ้ผมเนี่ยวิ่งหนีกับกระทิงแดงสมัยสิบสี่ตุลาไปแล้ว
แล้วอยู่ฝ่ายไหนคะคุณดนัยอยู่ฝ่ายบู๊หรือลุยคะ บู๊ลุยหรือว่าอยู่ฝ่าย
ไม่ใช่ ผมไม่อยู่กับเขาผมถูกเขาไล่ตี
อ๋อเหรอ อ๋อถูกไล่ตีอ๋อใช่ใช่ถูกเขาไล่ตีอ๋อเลยจำได้แม่นสิ
ถูกกระทิงแดงเขาไล่ตี เออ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 
อืม
ผมก็บอกว่าเอ๊ะไป ไปตั้งฉายาไปตั้งฉายาให้กับพลโทนันทเดช
จะเคืองไหมเนี่ย
ว่ากระทิงแดง สองพันยี่สิบ มันไม่เกินเลยไปเหรอมันมันจะแฟร์กับพลโทนันทเดชหรือเปล่าเสียดาย วันพรุ่งนี้จะพยายามหาโอกาสสนทนากับพลโทนันทเดชสักนิดหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวพยายามต่อสายได้
แต่ว่าบทบาทของพลโทนันทเดชที่ออกมาอย่างเนี้ยมันเป็นบทบาทการนำม็อบ
ค่ะ
แล้วก็ระดมผู้คนไปยันกับแฟลชม็อบที่หน้ารัฐสภาในเวลาเดียวกันเลย
ชัดนะ นั่นสิ
สิบโมงสิบนาที
ม็อบเจอม็อบ
เอออย่าเลยนะใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ่ะ
ใจเย็นๆ
พัก